สวัสดีครับ เพจไปฟาร์มก่อนคลิปนี้ เราจะพาทุกคนไปทดลองพร้อมๆกันครับว่า การเริ่มต้นปลูกหม่อนที่ดีตามแบบฉบับ Arm Farming นั้น เขาจะใช้วิธีการอย่างไรและจะได้ผลหรือไม่ เราลองมาติดตามรับชมไปพร้อมกันเลยครับ
คือผมซื้อกิ่งตอนมัลเบอรี่มาหนึ่งสายพันธุ์ครับ ซื้อมาลองปลูกดู สายพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์ที่มาจากต่างประเทศครับ มีชื่อสายพันธุ์ว่าพันธุ์ดำออสตุรกี สาเหตุที่ลองปลูกพันธุ์นี้เพราะว่าผมได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในกลุ่มของคนที่เขาปลูกมัลเบอรี่เป็นอาชีพกันครับ ซึ่งในนั้นเนี่ยจะมีบรรดากูรูผู้รู้มากมายเลยที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับเราอยู่ ซึ่งเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ ให้ผลผลิตดกมากในประเทศไทย แล้วก็ขนาดของผลเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าพันธุ์ไทยปกติ นะครับ และที่สำคัญเลยมีรสชาติที่หวานนำเปรี้ยว หรือหวานมากกว่าเปรี้ยวนั่นเองครับ ปกติแล้วมัลเบอรี่สายพันธุ์ในประเทศไทยอะครับ มันก็จะมีรสชาติที่หวานเหมือนกัน แต่ว่ามันต้องรอจนผลเนี่ยมันสุกจัด สุกจัดในที่นี้คือผลเป็นสีดำสนิทนะครับ ถึงจะมีรสชาติที่หวานมาก คือถ้าช่วงยังไม่สุกจัดที่ผลมีสีชมพูออกแดงๆหน่อยอะ อันนั้นอาจจะมีรสชาติที่เปรี้ยวมากครับ แต่สำหรับเจ้าสายพันธุ์นี้เนี่ยเขาบอกกันว่าถึงแม้ตอนที่ยังไม่ได้สุกจัดเนี่ยมันก็มีรสชาติที่หวานนำเปรี้ยวครับ เดี๋ยวผมจะมาลองปลูกดูว่ามันจริงอย่างที่เขาว่ากันไหม สำหรับมัลเบอรี่ต้นนี้ครับผมซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเป็นราคาที่อยู่ในระดับกลางๆครับยังไม่ได้แพงมาก ผมเคยเห็นที่เขาตอนขายกันแพงมากกว่านี้เยอะก็มีครับทีนี้เมื่อพูดถึงเรื่องของการเลือกซื้อขายของกันในโลกปัจจุบันนี้ครับโดยเฉพาะการเลือกซื้อพันธุ์ไม้ครับ ผมก็มีเรื่องอยากจะมาแนะนำให้สำหรับคนที่ได้ดูคลิปนี้ได้รู้กันครับเผื่อมันจะมีประโยชน์สำหรับคุณบ้าง ต้องยอมรับครับว่าการซื้อของกันในปัจจุบันนี้ครับมันเป็นการซื้อของกันผ่านทางโลกออนไลน์เป็นหลักเลย ซึ่งข้อเสียของมันเลยเนี่ยมันคือการที่เราซื้อของโดยที่ เราไม่ได้มีโอกาสไปสัมผัสมันจริงๆแล้วก็ ไม่ได้มีโอกาสเห็นของจริงและที่สำคัญเลยคือเราไม่ได้อยู่กับพ่อค้าแม่ค้าแบบต่อหน้าครับ ปัจจัยหลักๆเลยครับที่จะทำให้เราตัดสินใจซื้อของกันในโลกออนไลน์ครับจะมีอยู่สองอย่างนั่นก็คือรูปภาพกับคลิปวิดีโอครับ ซึ่งผมเห็นบ่อยครั้งครับที่มีพ่อค้าแม่ค้าบางคนใช้รูปภาพหรือใช้คลิปวิดีโอจากที่อื่นที่ไม่ใช่ของตัวเองครับเอามาใช้เป็นสื่อในการขายของของตัวเองครับซึ่งแน่นอนครับว่ามีหลายครั้งที่ลูกค้าซื้อของไปแล้วปรากฏว่าได้ของไม่ได้ตรงตามภาพไม่ได้ตรงตามคลิปวิดีโอที่พ่อค้าแม่ค้าเอามาโพสต์นะครับการซื้อขายกิ่งไม้การซื้อขายพันไม้ก็เป็นเหมือนกันครับ ผมแค่อยากจะแนะนำว่าในการซื้อขายพันไม้เนี่ยโดยเฉพาะพันธุ์ที่มีลักษณะแปลกๆหรือว่าพันธุ์ที่เป็นพันธุ์นำเข้ามาจากต่างประเทศครับพันธุ์พวกนี้มีราคาที่สูงมาก ในการซื้อของกับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย คุณควรที่จะมีการ ซักถามให้มากๆครับ ซักถามให้มากเข้าไว้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะมีวิธีในการตรวจสอบ มีวิธีในการเช็คไม่เหมือนกันนะครับ ผมแค่อยากจะบอกว่า อย่าเพิ่งด่วนซื้อของเลยเมื่อเห็นรูปและเห็นคลิปวิดีโอ สำหรับมัลเบอรี่ที่ผมปลูกไว้เมื่อ สี่ ปีที่แล้วครับ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการเริ่มปลูกแบบคนปลูกต้นไม้ไม่เป็นเลย คือผมไม่มีทักษะไม่มีความรู้อะไรเลยครับ ผมก็สักแต่ว่าปลูกปลูกปลูกไป จนกระทั่ง สี่ ปีผ่านไปเนี่ยมันก็เลยเกิดความแคระแกนทั้งสวนครับ ต้นไม่มีความสมบูรณ์เลย ผมก็เลยมีความคิดที่จะขุดต้นที่มันแคระแกนมากๆเนี่ยออก แล้วก็เอาต้นใหม่มาลง ทีนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มให้ดีกันตั้งแต่ตอนขุดหลุมปลูกเลยครับ สำหรับขั้นตอนที่ผมจะทำการทดลองปลูกนะครับ คือผมจะขุดหลุมให้มันลึกหน่อย แล้วผมก็จะเอาดินที่ขุดออกมาเนี่ยที่อยู่ในหลุมเนี่ยเอาออกมาไว้บนปากหลุมให้หมด แล้วก็เอาดินที่ผมผสมไว้เนี่ยเทลงไปในหลุม คือเราจะคิดว่าหลุมที่เราขุดเนี่ยคือกระถางปลูกต้นไม้เปล่าๆหนึ่งใบนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ใช้ดินที่ขุดออกมาเนี่ยกลบกลับลงไป เพราะว่าพื้นที่ในบริเวณบ้านของผมเนี่ยจะเป็นดินเหนียวทั้งหมดครับ ดินเหนียวเนี่ยเวลาโดนน้ำมากๆเนี่ยมันจะอุ้มน้ำมาก ซึ่งมันจะทำให้รากเนี่ยมันเน่าได้ แล้วที่น่าแปลกก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ดินเหนียวไม่โดนความชุ่มชื้นนะครับ มันก็จะแพ็คตัวแข็งมาก แข็งเหมือนก้อนอิฐเลย ซึ่งปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ผมรู้ได้ว่า มันทำให้รากในช่วงเริ่มต้นเนี่ยขยายออกลำบากมาก มัลเบอรี่ในส่วนของผม สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่มันเกิดความแคระแกนเนี่ยผมว่าเนี่ยเป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้มันไม่เจริญเติบโตได้ดีเท่าที่ควรครับ สำหรับดินที่ผมใส่ลงไปในหลุมครับ ก็จะเป็นดินร่วนที่ผมผสมไว้เองครับ ซึ่งผมก็จะคลุกเคล้าเข้ากับปุ๋ยหมักที่ผมหมักไว้ แล้วก็เทใส่ลงไปในหลุม แล้วผมก็คิดว่าหลังจากนี้ไปอีก หก เดือนเนี่ยผมจะลองไม่ใส่ปุ๋ยดูครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไง จากทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พูดเอาไว้ในคลิปนี้ครับ ผมอยากจะขอสรุปออกมาเป็นประเด็นสั้นๆ เพียง สอง ประเด็นให้ทุกคนได้ฟังกันอีกรอบนะครับ ประเด็นแรกคือเรื่องของการเลือกซื้อพันธุ์ไม้ในโลกออนไลน์ในปัจจุบันนี้ครับ คุณอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปซื้อพันธุ์ไม้แปลกๆ หรือพันธุ์ไม้นำเข้าที่มีราคาสูงๆนะครับ พยายามซักถามพยายามคุยกับพ่อค้าแม่ค้าเยอะๆ เท่าที่เราจะคุยได้ครับ แล้วผมเชื่อว่าตัวคุณเองจะรู้ได้ว่าพ่อค้าแม่ค้าคนนั้นเนี่ยขายของแท้ให้กับคุณไหม ส่วนเรื่องที่สองคือเรื่องของการเริ่มต้นนำต้นกล้าเนี่ยมาลงในแปลงปลูกครับ ผมเชื่อว่าพยายามขุดหลุมให้มันลึกหน่อยครับ ลึกพอที่จะให้รากเนี่ยมันขยายออกได้เยอะๆ และที่สำคัญเลยเนี่ยพยายามใช้ดินร่วน หรือดินที่มันมีความนิ่มพอที่จะทำให้รากเนี่ยมันเดินได้สะดวกขยายได้สะดวกในช่วงเริ่มต้นครับ และคุณจะไม่พลาดแบบผม สุดท้ายนี้ครับเช่นเคยครับ ผมอยากจะขอฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจไปฟาร์มก่อนให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปครับ